สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นถ้วยรางวัลชนะเลิศงานประกวดพระเครื่องของช่างเอสห้วยแถลงนะครับวันนี้เรามีนัดกับช่างเอสห้วยแถลง ในร้านกาแฟบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับทางช่องจะมาส่องพระชุดนี้ของช่างเอสนะครับ พระที่ผมเคยตื่นตาตื่นใจนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ตื่นตาตื่นใจแล้วสมเด็จสามหน้าช่างเอสบอกว่า มีหลายองค์นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสคือถ้าใครไปดูนะครับคลิปนี้ผมเคยออกอากาศไปแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นออกอากาศโดยความไม่รู้แล้วก็ช่างเอสเพิ่งศึกษาพระต้นๆนะครับมีแต่ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะครับ อันนี้เป็นทุกข์เหมือนกันนะครับ <laughs> คือเป็นทุกข์ของคนมีพระนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ทุกข์แล้วนะครับยิ้มได้อย่างสบายใจนะครับ พระชุดนี้ถือว่าค่อนข้างหายากมากเลยนะครับ ใครจะตีเก๊ตีแท้ยังไงนะครับช่างเอสบอกว่าไม่เป็นไรครับ ผมมีคุณไม่มีผมไม่เกี่ยว นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับช่างเอสนะครับ คือเราส่องพระตามสภาพของคน ที่ มีพระนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ มีพยาธิปากขออยู่เต็มปากเลยนะครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี
ก็ สวัสดีครับช่างเอสครับผม วันนี้เราเจอกันบรรยากาศสบายๆคือถ้ามาที่ไหนหลังวันสงกรานต์
สบายสบายวัน หลังวันสงกรานต์
ไปที่ไหนเราต้องส่องพระตามสภาพของเขา
ครับ
คือถ้าไปในที่สถานที่มีอุปกรณ์ครบเราก็ดูได้ครบ
ครับ
แต่ถ้าไม่ครบเนี่ยครับวันหลังเราทำให้ดูใหม่
ครับ
อันนี้ทำเป็นออเดิร์ฟก่อน
เอาเดี๋ยว
ช่างเอส ทุกวันนี้มีความรู้เรื่องพระขนาดไหน
ก็พอสมควร พอได้อาจารย์ดี อาจารย์โจ๊ก อาจารย์สุรพล อาจารย์ประหมู อาจารย์แหม่ม ครับได้ปรึกษาได้แลกเปลี่ยนความรู้ท่านสอน
ก่อนหน้านี้ช่างเอสเคยพยายามฝึกหาใฝ่หาอาจารย์ไหม
ก็ใฝ่หาแต่ว่าเราหาตัว ฟังแล้วมันไม่เข้าเรื่อง จะไม่ต่อ ไปหาเซียนนะถามเซียน
คือตอนแรกเราตอนแรกทุกคนมุ่งหน้าไปหาเซียนเลย
ครับหาเซียนที่
หาเซียนที่ออกหนังสือที่ลงข่าวที่ทำโน่นทำนี่
ใช่ใช่
เราไปนู่นเลยเพราะเราไม่รู้ที่หา
ไม่รู้ที่หาไปหาคนที่เก่งบ้าง
ไม่รู้ไปหาที่ไหน
ไปห้างก็ไปนะ
ไปห้างก็ไป
ครับเขาบอกผิดเนื้อผิดพิมพ์
ผิดเนื้อผิดพิมพ์
ครับ
แล้วเขาจะทำมาขายทำไม
แล้วเขาจะทำมาขายทำไม
ถ้าผิดตั้งแต่ต้น
พอ ลงจากห้าง ก็มีเด็กวิ่งตามขอเอาไปศึกษา ขอเช่าบูชาราคาถูกไปศึกษา
ไปศึกษาแต่
จะไม่ให้
ไม่ให้ เหมือนเรื่องเล่าเหมือนกันทุกคนนะครับเหมือนกัน
เหมือนกัน ครับ
อย่างพระของพี่อ้อย
ครับ
มีคนบอกไม่แท้แต่มีคนขอไปศึกษา
เข้าไป
อันนี้นะครับถ้า
แต่ก็แปลก
แปลก
ครับ
ไม่แท้จะขอไปศึกษา
ขอไปศึกษา
ช่างเอสแสวงหาคนที่จะมาให้ความรู้เรื่องพระนานไหม
ก็จน มีคำพูด ว่าเล่นสมเด็จเสร็จทุกรายนั่นแหละ ก็เลย เลิก
เลิก
ครับ ก็เลยไม่อยากเล่นสมเด็จ
ครับ
จากที่ของที่บ้านก็เก็บไว้
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ใครบอกเล่นสมเด็จเสร็จทุกรายมา
<laughs> เล่นสมเด็จรวยทุกราย มีทุกราย
สมเด็จช่วย
สมเด็จช่วยได้จริงๆ
ครับ
เฮ้ยช่างเอสเคยมีสมเด็จช่วยเรื่องทรัพย์สินไหม
ผมว่า ท่านน่าจะไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งลูกศิษย์
ลูกหลานคนเก็บ
คนเก็บ เพราะวันนี้วันเกิดสมเด็จโตด้วย
วันนี้วันเกิดสมเด็จโตด้วยหลายที่ก็ทำบุญให้สมเด็จโต
ทำบุญ อันนี้ก็เพิ่งไปวัดมา
ไปวัดมา
ทำบุญ
ช่างเอสหมวดหมู่ของพระช่างเอสนี่ช่างเอสแบ่งยังไง
แต่ก่อนก็เลือกแบ่งตามที่มันคล้ายๆกัน แต่ตอนหลังนี้อาจารย์โจ๊กมาแยกพิมพ์ให้ เป็นอู่ทอง เป็นเชียงแสนเป็นสุโขทัย
ตอนแรกเนี่ยเอาโทนสีใกล้ๆกันประดับเหมือนกัน
โทนสีใกล้กันประดับเหมือนกัน
เอาไว้ก็ที่เดียวกัน
พิมพ์ ครับไปที่เดียวกัน
อันนั้นผิด
ผิด
เพราะว่ามันมีหลายพิมพ์เข้าไปรวมอยู่ในนั้น
ครับ อาจารย์โจ๊กท่านก็แบ่งตามไอ้ตำราแบบของ ท่านเตรียมไปไว้
ครับ
ก็แยกว่า โบราณเนี่ย ทำพระสมเด็จนี่ พิมพ์สุโขทัยเชียงแสน
อู่ทอง
อู่ทอง และก็ พุทธศิลป์ ยุคหลังนี่ยุครัตนโกสินทร์เนี่ย
ก็มีพระพิมพ์พระแก้ว
มี ครับ
พิมพ์ชินราช
ชินราช
มีพิมพ์พระปิดตา ตอนแรกช่างเอสให้พิมพ์พระปิดตาผมงงเลย
ครับ
อย่างนี้นะครับสมเด็จพระสมเด็จพิมพ์พระปิดตา
ครับ
วจ2404
ครับ2408
2408
อันนี้ของ
นี่
หลวงวิจารณ์
คือผิดพิมพ์แน่นอน
ผิดพิมพ์
มันไม่ <laughs> ผิดพิมพ์แน่นอนเพราะเป็นพิมพ์ปิดตา
ครับ
เนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึง
สวยเนื้อมือไม่ต้องพูดไปไกลเลย
เนื้อไปไกลเลย <laughs> แล้ว ถามตรงๆนะครับถ้าผิดพิมพ์อย่างนี้แล้วผิดเนื้อด้วย
ครับ
ไอ้คนทำปลอมมันคิดได้ยังไง
คน
ทำของปลอมที่
สวย
ดันทำสวยซะอีก
สวยสวยสวยกว่าที่ถูกพิมพ์
นี่นะครับเป็นพุทธศิลป์พระปิดตาอันนี้ปักหมุดทองคำอีก
หมุดทองคำ
พิถีพิถัน
90%
เฮ้ย
ของเก่า ทองแท้
อันนี้ไม่ขอนะครับได้ไปแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเค ช่างเอสพอแบ่งหมวดหมู่แล้วเนี่ยทำให้เรารู้ว่าแต่ละพิมพ์มีหลายเนื้อ
ครับ ดู อาจารย์สอน
ครับ
ดูพุทธลักษณะว่าเข้าอู่ทองไหม
ครับ
เข้าสุโขทัยเป็นแบบไหน
ครับ
อู่ทองเป็นแบบไหน ตอนนี้เหลือเชียงแสน
ครับ
แต่คือถ้า นอกเหนือจากสุโขทัยอู่ทอง แล้วน่าจะเป็นเชียงแสน
ครับ
นอกนั้นจะเป็นของพระประธานในโบสถ์วัดต่างๆในประเทศไทย
อุโบสถสำคัญสำคัญ
อุโบสถสำคัญสำคัญ อย่างพิมพ์พระพุทธชินราช นี่
คืออันนี้นะครับ ผิดพิมพ์ตั้งแต่ต้น
ผิดพิมพ์ตั้งแต่ต้น
พิมพ์ชินราชอย่างนี้นะครับ ไม่เคยปรากฏก่อนที่จะมีผมทำคลิปออกมาเผยแพร่พิมพ์ชินราช
ใช่
พิมพ์พระแก้วสามฤดู
ครับ
คือคนปลอมมันคิดได้ยังไงถ้าปลอม
ครับ ถ้า เป็นพระในเมืองไทยนี่อันดับแรกต้องมาพุทธชินราชก่อนเลย
ครับ
พระแก้วมรกต
ครับ
นอกนั้น อู่ทองเชียงแสนหนึ่งเพราะว่าน่า
เป็นพระบ้านๆ
บานๆหลังๆ
คือ ในที่พระสายบ้านเล่นกันนะครับไม่มีพิมพ์พระที่โดดเด่น
ครับ แปลกไหม
คือในตำราของตียมพวาย
ครับ
ไม่มีพระพิมพ์ชินราชพิมพ์พระแก้ว
ชินราช พระแก้วไม่มี
ไม่มีแต่พระสายวังมี
ครับ มี
ก็
ยิ่งของท่านเจ้าสัวยอดนะ ท่านจะห่วงมากของชินราช
ผมได้มาองค์นึง
<laughs> ของเฮียกุย ชินราชเฮียกุยก็บอกเฮียกุยแขวน เพราะว่าชินราชแปลว่าชนะ
นี่เด็ก แล้วของพี่นี่แขวนมาไหนวันนี้
การสมเด็จหลังแบบ
หลังแบบ
สมเด็จโต
เฮ้ย พี่นี่จับเขาขนลุกเหมือนเดิมไม่ได้ไม่
<laughs>
คือนี่ช่างเอส
ครับ
ไม่ได้ล้อเล่นนะครับอันนี้แดดร้อนจัดเลย คือ ด้านหน้าเป็นสมเด็จ
ครับ
ด้านหลังเป็นหลังแบบสมเด็จโต
ครับ
ขั้นตอนการผลิตนะครับการทำโคตรยากเลย
คมมาก
แต่เป็นแบบที่คมมาก
ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าแฝงไปด้วยนะครับ
ครับ
หลังแบบ คือใครคิดว่าเก๊นะครับไปทำให้ดูหน่อย
ครับ
ไปปั๊มให้คมอย่างนี้เลย
คมอย่างนี้
ทำไมเลือกแผนอันนี้
เพราะมันมีน้อย
เอาไว้คุยได้ <laughs>
<laughs>
คือคนเดี๋ยวนี้เขาอย่างกับกลุ่มของอาจารย์บำเพ็ญกลุ่มอะไรเขาบอกว่าเขาจะแฝงโชว์กัน
ครับ
ว่าอันนี้มีประดับเพชรพลอยนี้ แล้วมีแบบนี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้มีน้อย
<laughs> มีน้อย
ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปด้านหลังเป็นสมเด็จโตนั่งสมาธิหลังแบบ
ครับ เป็นด้านหน้าเป็นสมเด็จ
ครับ
พิมพ์สุโขทัย
พิมพ์สุโขทัย
ด้านหลังเป็นสมเด็จโตหลังแบบ
หลังแบบคือบุ๋มลงไป
แต่ว่า บุมลงไป
ครับ
ครับ
นี่นะครับอันนี้เป็นเรืองแสง
เรื่องแสงฐานนี่
ถาดนี้เป็นชุดเรืองแสงแล้วก็มีสามหน้า
มีสามหน้าตาม
มีสี่หน้า
ที่ท่านวัดดู
ครับผม
เสร็จแล้วจะมีอีก
เคยให้คนอื่นส่ง
เนื้อโกดี
ไม่ให้คนอื่นส่งเขาจะเห็นสามหน้าเราเปิดเราไหมหรือเราคิดไปเอง
ผมเห็นแต่ ของ แขกที่ท่านไปออกคลิปนะ
ครับ มันนั้นชัดเจน
อันนั้นชัดเจน
ครับ
แต่แบบเดียวกัน
แต่แบบเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เรืองแสงแล้วก็ประดับลูกปัดนะครับ
ครับ
นี่
จะมีพิเศษอยู่อันนี้ก็หอม
หอมมีกลิ่นอ้าวเฮ้ยด้านหลังมี
ครับ แล้วด้านหลังมีประดับแผ่นทอง
แผ่นทองอีก คือ หายากทุกอย่าง
ก็ หายากทุกอย่าง คือคนจะทำปลอมนี่ก็ โอ้ไม่รู้จะปลอมยังไง
นี่นะครับหายากทุกอย่าง แล้วยิ่งอันนี้ยิ่งหายากเข้าไปอีก
อันนี้ยิ่งหายากอันนี้หยกฮกลุกคิ้ว
เฮ้ย
หยก เจ้าแม่กวนอิมประดับ
พี่คราวนัดถัดไปนี้เอาพกองค์นี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ลำไย เดี๋ยวเราจะยืมองค์นี้ไปส่ง คือ นอกจากเป็นเนื้อผงแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นเนื้อหยกฮกลกซิ่ว
แกะหยกฮกลกซิ่ว
แกะ แม่เจ้าแม่กวนอิม
เขาแม่คน
ใส่กวนอิม
ครับ ด้านหลังก็จะเป็นฮกลกซิ่วเหมือนกันเป็นหยก
แล้วจะเก๊ได้ไง
ครับ
แล้ว แบบนี้นะครับตอนนี้ช่างเอสมีกี่องค์
วันนี้เห็นแบบนี้มีเจ้าแม่กวนอิมมีองค์เดียว
ตอนนี้มีองค์เดียวนะครับ
ครับ
แต่มั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำองค์เดียว
ไม่ได้ทำองค์เดียวแน่
คือใครไปหาเจอนะครับ ไม่มีราคาแต่หาไม่ได้
ครับ หาไม่ได้
คือ นี่เป็นหนึ่งเดียว อันนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวแน่ หนึ่งเดียว
ยังหาไม่ได้
ยังไงครับ
นี่อ่ะช่างเอส พอแยกแยะพิมพ์แล้วช่างเอสยังไงต่อ
พอแยกแยะพิมพ์ได้แล้วก็ ส่งประกวด
ครับ
ตอนนี้ ผมเรียก ระดับที่ ประกวดอยู่ใน สนามนี่
ครับ
สองระดับ
อ่า
อย่างของอาจารย์โจ๊ก
อ่า
ผมเรียกระดับบน
อ่า
แต่ทั่วไปลงมาผมเรียกระดับล่าง
อ่ามีสองบนบนกับล่าง
บนกลาง
ตลาดบนกับตลาดล่าง
ของเวทีประกวด
ครับ
เวทีบนเนี่ย ISO จะรองรับ เนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นไปนี่
ครับ
จะมีที่เดียวคือของอาจารย์โจ๊ก
ครับ
ที่ครั้งแรกประกวดมา
อ่า
ได้ของมูลนิ พลังบุญจัด
จัดได้ประกวดมา
ครับประกวดมาพวกนี้จะ พระที่เข้าประกวดจะต้องผ่านการตรวจสอบ
การตรวจสอบก่อน
ออกใบรับรอง
ก็เป็นการเป็นง่ายถอดกรรมการก่อนว่าพระถูกกลั่นกรองไปแล้ว
ใช่
เขาไปแข่งกันความสวยของพิมพ์แล้ว
ไปแข่ง
เนื้อหานี่เขาตรวจผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ก็ใช้กรรมการไม่เยอะ
กรรมการคู่ทรง5 ท่าน
5 ท่าน
แต่ก่อนจะถึงผู้ทรง5 ท่านนี่ต้องผ่านกรรมการ ISO ด้วย
ครับ
คัดไปงวดนี้เห็นอาจารย์บอกว่าจะอยู่ประมาณ200 ถึง 250แต่ในที่เข้ามาตรฐานนี่ถ้าเกิน250จะมาคัดเอาความสวยให้เหลือ250หรือ200องค์
ต่อเซต
ต่อเซต
ต่อชุด
ต่อชุดอู่ทองเนี่ย
ต่อชุดอูทองเนี่ย
แต่ก็จะมีอยู่ประมาณ หลายเนื้ออยู่อาจารย์หลายประเภท
ของช่างเอสนี้เข้ากลุ่มไหน อย่างกลุ่มเนื้อเรืองแสงเนี่ย หรือยังไม่จัด
เรื่อง ยังไม่ได้จัด ครับเพราะว่าอย่างปกโพนี่มันมีหลายแบบเนี่ย
ครับ
ปกโพอู่ทองปกโพสุโขทัยปกโพเชียงแสน
แยกได้ขนาดนั้นอีก
แยกได้ขนาด
คือคนมีพระเยอะเท่านั้นนะครับถึงจะแยกได้
ครับ
ถ้าช่างเอส เป็นเจ้าของโรงงานปั๊มพระ ช่างเอสต้องมีบล็อกแม่พิมพ์เท่าไหร่
โอ้ เยอะมากเป็น
เกือบพัน
พัน
ต้องมีบล็อกแม่พิมพ์เป็นพันบล็อก
ครับ
แล้วเนื้อหามวลสารนี่ ไม่รู้จะหาที่ไหน
ไม่รู้จะหาที่ไหนเฉพาะแกะบล็อกนี่ก็ โอ้ยาก
เป็นพันบล็อก
ครับ
เป็นพันบล็อกแล้วเนื้อหามวลสารอีก
ครับ
คือ ใครที่เคยปรามาสไว้นะครับช่างเอสสบายใจ
สบายใจเพราะว่า เรา ตอนนี้เราเชื่อมั่น ว่าครูบาอาจารย์อย่างอาจารย์โจ๊กเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นแล้ว
ครับ
ที่แต่ก่อน ตั้งแต่อดีตนี่ ไม่ให้ความรู้แบบที่ว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์เนี่ยเลิกเลย
เลิกเลย
ครับ
ยิ่งผิดเนื้อนะครับยิ่งผิดเนื้อยิ่งผิดพิมพ์ยิ่งแท้ <laughs> คือ
<laughs>
ยิ่งผิดเนื้อเลยอย่างนี้นะครับ ยิ่งผิดเนื้อยิ่งผิดพิมพ์
ครับ
ยิ่งแท้กลับกัน
ครับ
คือมีองค์เดียว
ครับ
แล้วผมไม่ได้คิดว่านะครับเขาจะทำออกมาองค์เดียว ยังมีในตลาดอีกนะครับ
ครับ
หาให้เจอ
ครับ
ยิ่งผิดเนื้อยิ่งผิดพิมพ์ยิ่งแท้
ยิ่งฝังหมุดทองคำ
พูดถึงเลย
ครับไปนั่นเลย
นี่นะไอ้ที่ถูกตีผิดเนื้อผิดพิมพ์ทุกอย่างเนี่ยผิดตามเขาไม่ได้ศึกษามาเขาบอกได้
ครับ อย่างนี้ ไอ้เรื่องแสงสารตัวนี้ มันยังไม่ตรวจอาจารย์
ครับ
เพราะจะนวลมากนี่
ครับ
เป็นพิมพ์แบบ
ก็ เรื่องแสงมีหลายแบบอีก
นี่หลายแบบอีก แบบนี้
ครับ นี่เรื่อง
อย่างนี้
แสงมีหลายแบบอีกนะครับ
และทีนี้พอเรื่องแสงต้อง
ด้านหลังมีแผ่น
ด้านหลัง มีแผ่นทองปิด อันนี้2401
แผ่นทองเนี่ยนะครับสามารถใช้เทคโนโลยีตรวจสอบได้นะครับว่าเป็นโลหะยุคไหน
ครับ
อันนี้ง่ายถ้ามีโลหะอย่างนี้ง่าย
ง่าย ง่าย
อย่างกับกรณีที่เป็นทองคำอย่างนี้นะครับ ทองคำอยู่ที่หน้าพระอย่างนี้ยิ่งง่าย
นี่ง่าย
เพราะว่าเขาไปตรวจทอง
ครับตัวทอง แต่ด้วยสายตานี่ มองไม่ออก
เดี๋ยวนี้มีคนทำเก๊แล้ว
ยัง มีคนทำเก๊แต่ว่าทองมัน 96.5
ของเก๊นะ
ครับทองสมัยใหม่
อ๋อเขาเก๊ด้วยทองสมัยใหม่ <laughs> คือถ้าเก๊ด้วยต้องเก๊ทองสมัยเก่าให้ได้
ต้องเอาทองสมัยเก่ามา
แต่ไม่เขาไม่ได้ทำสูตรนี้แล้วสมัยใหม่
เดี๋ยวนี้ของอาร์เซนิกไม่มี
แต่ก่อนมี
แต่ก่อนมีถ้ามีอาร์เซนิกจบเลยก็เป็นของเก่า แล้วก็
ชุด
96.5 เป๊ะนี่ไม่มี
<laughs>
<laughs> จะมี 93 90 87
คือการตรวจสอบพระนะครับพอตรวจอย่างหนึ่งเขาตรวจไม่ได้เขาก็ไปตรวจอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ว่ามันมีแตกต่างกันจากยุคปัจจุบันไหม
ครับ
นี่นะครับสมเด็จเรืองแสงอันนี้สวยงามนะครับทางช่องไปไล่ดูในเก่าๆนะครับที่ผมทำที่บ้านช่างเอสมีโอกาส
ครับ
เราจะเอาพระชุดนี้ไปออกคลิปอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพื่อเป็นวิทยาทาน นี่ครับ
อย่างชุดนี้
มีเส้นผม
มีเส้นเกษา
ครับ ไอ้ของ
แต่จะไม่เคยตรวจดีในเส้นเกษาอีกที
นะ
ว่าจะบอกอาจารย์โชคอยู่อาจารย์เอาไป
เอาไปตรวจก่อนว่า
เส้นเกษาเส้นนี้
เส้นเกษาคนเนี้ย
ตรงกับ
ตายมากี่ปีแล้ว
ตายไปอยู่แล้วเป็นของใคร
ไม่ใช่เป็นของใครไม่รู้แต่คนเจ้าของผมเนี่ย
มันจะเหมือนกันกับของที่อื่นไหม
เดี๋ยวของคุณหญิงพระสมเด็จมี หลายๆคนมีนะครับ
จะตรงกันไหม
จะตรงกันไหมนะครับ นี่
เพราะว่าต้องเป็นบุคคลสำคัญถึงเอามาใส่อย่างนี้ได้
ต้องเป็นบุคคลสำคัญเขาถึงเอามาใส่
ครับ ใช่
แล้วก็ อันนี้เอ้าเฮ้ย มีรูปหัวใจอีก
อันนี้เป็นใบโพธิ์ไม่ใช่หัวใจ
เฮ้ยเรียกหัวใจ
เรื่องหัวใจ
<laughs> คือ เอ้า
จะไม่ครบชุดอันเนี้ย
นี่ชบชุดไพ่เลย
ครบชุดไพ่
มี ดอกจิก
ดอกจิก
ข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัด
ใบโพ
ไอ้โพแดง
โพแดง
โพนี้โพดำ
โพดำ
ครบชุด
เฮ้ยผมว่าเขาทำพระชุดนี้สำหรับผู้เสี่ยงโชค
น่าจะใช่
ฮะ
น่าจะเป็นกลุ่มพวกนี้
ข้าวบอล
จะเป็นเนื้อโกเด เนื้อโกเด โกเด
ช่างเอสครับ
ครับ
คราวหน้าพกชุดนี้นะครับ ไปส่องพิสูจน์กับอาจารย์บอยหน่อย คือ
บางคนไม่ของโกอ้วนมีหลายชุด
มี เฮ้ยเดี๋ยวผมยืมของโกอ้วนก็ได้ใกล้กรุงเทพหน่อย
เป็นไม่ชุด <laughs>
คือก็แปลกเหมือนกันนะครับคือมีใบโพมีลักษณะสัญลักษณ์ของไพ่อยู่บนพระนี้
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเขาไม่ทำอยู่แล้ว
ไม่รู้จะทำทำไม
คือแบบนี้นะครับเปลือยๆแบบนี้ยังพอขายได้
ครับ
พอใส่พระไปพิมพ์ใบโพข้าวหลามตัดโพดำโพแดง
ครับ
ดอกจิกจบเลย
ครับอันนี้ถ้ามีองค์เดียวเนี่ยจะเข้าใจเป็นรูปหัวใจ แต่ถ้ามีครบชุด
เป็นไพ่ <laughs> เป็น
เป็นนั้นเลยจะรู้เลย
ครับ อันนี้เป็นเนื้อโกเด
เนื้อโกเด
เนื้อโกเดเป็นเนื้อที่
ครับคมมาก
ไม่ได้
สวยมาก
เดี๋ยวก่อนพระ พุทธพิมพ์พุทธซ้อนนี่เป็นเนื้อโกเดไหม
โกเดก็มี
โกเดก็มีนะครับ
ครับ
นี่ครับช่างเอส มีสมเด็จโตซ้อนพุทธเลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลย ก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับทางช่องนะครับ ก็จะมานำเสนอให้ครบอันนี้เป็นเนื้ออะไร
อันนี้เป็นเนื้อเรืองแสงเหมือนกัน
ครับ
เป็นแบบนี้จะเรียกพระทิพย์เนี่ยอาจารย์โจ๊ก จะลงมาแบบ
อันนี้ก็เป็นเนื้อเรืองแสงอีกอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ฝังทองคำอีก
ครับอันนี้สร้างปี 2401ด้านหลัง
2401นะครับมี
จะเป็นแบบนี้
ครับ
มีแผ่นทองมีโชคมีลาภอันนี้
มีโชคมีลาภอีก
ครับ2401
ตัวนี้นะครับ เขาสามารถไปตรวจโลหะได้นะครับว่าตรงยุคไหม
ครับอันนี้ของร.4
ครับผม
สร้างเมื่อร.4
ครับ
จะบันทึกไว้
อันนี้ธาตุพนม
ธาตุพนมร.4
ขัวโต
ครับ
สารพัดนึก
สารพัดนึกอันนี้มีโชคมีลาภ มันจะไม่เหมือนกัน
แล้วระหว่างสารพัดนึกกับมีโชคมีลาภพี่จะให้องค์ไหนผม
<laughs>
ฮะแล้วพี่ผมถามช่างเอสช่างเอสจะให้องค์ไหนผม
เอาสารพัดนึกดีกว่า
ฮะ
สารพัดนึก
เพราะสารพัดนึกอันนี้ขอได้ไหม
ได้
ไปขอออกอากาศเลย คือเพื่อ
<laughs>
เดี๋ยวไปเอาคืนนะช่างเอส ไปขอออกอากาศเพื่อที่จะไปออกคลิปในช่องนะครับว่าเราเล่นได้ไหมพระชุดนี้
ครับ
พระปิดตานี้ยังผมเคยไปส่องแล้ว
ครับ
แล้วก็บางคนมีฝังตะกรุดทองคำอีก
ครับ
ก็มีเป็นเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับของพระช่างเอสนะครับก็ช่างเอสจะเอาพระไปส่งประกวดงานไหนบ้าง
ก็
น้องกัน
น้องกันวันที่7 เดือน 7เนี่ย
ครับ
แล้วของอาจารย์สุรพล
แล้วก็ของช่างหนุ่มพี่หนุ่ย
ของพี่หนุ่ยไปแล้วครับยังไม่ได้กำหนดอีก
ยังไม่ได้กำหนดอีก
แต่ปลายมิถุนายนนี่เป็นของอาจารย์โจ๊กมูลนิธิพลังบุญ
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับอาจารย์โจ๊กเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับว่าแนวการประกวดของอาจารย์โจ๊ก เหนือชั้นคนอื่นเหมือนกัน
เหนือชั้นอาจารย์โจ๊ก
คือทุกคนได้เห็นพระของแต่ละคนนะครับแล้วก็สามารถโหวตกันได้
สามารถโหวต ครั้งที่สองเนี่ย
จะดีขึ้น
อยู่บนมาตรฐาน ISO จะเป็นแบบ
ครับ
Popular Vote
Popular Vote
ครับว่าสวยใครสวยไม่สวย
เขาจะใช้ระบบเทคโนโลยีในการโหวต
ครับโหวต
โหวตเข้าไปโหวตเข้าไปแล้ว
หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์
หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์เขาจะคุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ทุกคนมีเจ้าปีสิทธิ์เป็นกรรมการได้
ครับ
คุณจะตัดสินพระให้ตัวเองก็ได้
ถ้าผ่าน Popular Vote ไปเสร็จปุ๊บ ยังผ่านกรรมการอีก5ท่าน
อีก5ท่านอีก
ผู้ทรงคุณ
Popular Vote เขาเอา1 ถึง 5
ครับ1 ถึง 5
1 ถึง 5แล้วเขาไปเคลื่อน1 1 1 ถึง 5เนี่ยไอคนได้ที่1เนี่ยไม่ได้หมายความว่าได้ที่1ของกรรมการต้องไปผ่านกรรมการอีก5คน
อีก5ท่าน
นี่นะครับและนี่ระบบการประกวดพระอีกแบบหนึ่งนะครับ
โปร่งใส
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 พระทุกคนขึ้นจอหมด
ขึ้นจอล้านเท่า
ล้านเท่า
ล้านเท่า
ตื่นตาตื่นใจนะครับสำหรับคนไม่เคยส่งพระเข้าประกวดนะครับก็ไปลองดูหาประสบการณ์สักนิดหนึ่ง
งวดหลังนี่เป็นพิมพ์อู่ทอง
นัดตัดไปเนี่ยพิมพ์อู่ทอง
ครับนัดถัดไปพิมพ์
เขาจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆอู่ทองเชียงแสน
ครับ
สุโขทัยไปแล้ว
ไปแล้วแต่ว่ายังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
เพราะว่าสุโขทัยรอบแรกเนี่ยยังไม่อยู่บนพื้นฐานของ ISO
เขาอาจจะมากลับมาอีกทีเลย
เป็นครั้งแรกแต่อาจารย์ไม่
ไปเขาทดลองสนามก่อน
ทดลองสนามครั้งแรก
นี่ครับ คือการศึกษาพระเครื่องนะครับ ช่างเอสทำไมต้องไปหลายหลายหลายกลุ่ม
เพื่อหาว่า เราไม่ได้แท้คนเดียว แต่ละชม
ของอาจารย์โจ๊กก็แท้แบบอาจารย์โจ๊ก
แต่แบบอาจารย์โจ๊กแล้วมีกรรมการที่น่าเชื่อถือหลายท่าน
ของอาจารย์สุรพลก็แพ้แบบอาจารย์สุรพล
แท้แบบอาจารย์สุรพลกรรมการน่าเชื่อถือมาก
ของน้องการก็แท้แบบน้องการอีก
แบบของน้องกันแบบชมรม
คือมันได้หมายไม่ได้ความว่าจะแท้ตรงกันทุกคนนะครับเขามีมาตรฐานของการแต่ละนะ
กรรมการ ครับ มีกรรมการแต่ละท่าน คือ เราต้องดูกรรมการว่าในเมืองไทยนี่แต่ละชมรมเลือกใครไป
มาเป็นกรรมการ
เป็นกรรมการเราสมควรจะไปไหม
คือ โตกันแล้ว
อย่างตาสี
<laughs>
อย่างตาสีตาสา หรือว่า อันนั้นเอามาตัดสินนี่ เราก็
ไม่ส่ง
ไม่ส่ง เราต้อง
คือ
ดูรายชื่อกรรมการ
ไกด์ เจ้าของพระนะครับเขาไม่ได้กินหญ้า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้กินยาแบบท่านปายาบาย กูไม่ได้กินยานะเว้ย
เดี๋ยวผมอม
อมตะ
ตะวาจา
จะอมตะวาจาของใจพยับ
ของการเล่นพระสมเด็จเลยกูไม่ได้กินหญ้า
กูไม่ได้กินยานะเว้ย
<laughs> นี่นะครับคือสายวิทยาศาสตร์สายประวัติศาสตร์เนี่ยเขาศึกษาทุกทิศ
ครับ
ทุกด้าน
ครับ
คือไม่มีใครการศึกษาสายวิทยาศาสตร์นะครับไม่ได้ผิดเนื้อผิดพิมพ์
ไม่ได้ผิดเนื้อผิดพิมพ์ไม่ได้ ไม่แท้เพราะปากกูแบบนี้ไม่ คือมันต่างประเทศเขาก็อยากเล่น
ครับ
ในเมื่อ ต้นตำรับนี่อธิบายให้เขาไม่ได้เขาก็ไปหา
เขาไปแสวงหาไปเรื่อย
ไปแสวงหาไปเรื่อยแล้วก็มันเหมือนกับคนไทยหลอกต่างชาติ ให้มาเล่นแต่ถ้าของอาจารย์โจ๊กตัวนี้
ครับ
รับรอง แท้แบบอธิบายได้เนื้อได้
พิสูจน์ได้
พิสูจน์ได้
โดยเฉพาะค่าความถ่วงจำเพาะนะครับ
ครับ
ที่เซียนหลายคนปรามาสนะครับ เป็นหลักมาตรฐานวิทยาศาสตร์สากลนะครับค่าความถ่วงจำเพาะ
ครับ ครับ
พระปั๊ม10 ปี50 ปี100 ปี150 ปีความถ่วงจำเพาะไม่เหมือนกัน
ครับไม่เหมือนกัน
ถ้าใครมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์นิดนึงนะครับต้องใช้ความรู้แต่คนที่ไม่รับรู้นะครับปล่อยเขาไป
ครับ ปล่อยเข้าไป
ครับผมขอบคุณช่างเอสนะครับที่ให้ความร่วมมือ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ก็ ต้องขออภัยพี่ FC นะครับที่ไม่ได้ขึ้นกล้องส่องให้นะครับวันนี้เราอยากจะ
วันนี้ผ่านมา
ตั้งใจ
ตั้งใจ
คือตั้งใจจะมาดูพระที่แปลกๆอันนี้ช่างเอส คราวหน้าติดไปน้องงานน้องกันหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ลำไยจะยืมส่งหน่อยอันนี้นะครับ องค์เดียว
องค์เดียว
คุยได้
คุยได้
นี่ช่างเอสน่าจะแฝงนะโอ้โหมีทั้งมีเนื้อทั้งเนื้อผงเนื้อหยกนะครับคือไม่เห็น
หยกฮกลกซิ่ว
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นกล้องกันอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับช่างเอสครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ พระของช่างเอสก็ถือว่าสุดยอด ขอบคุณช่างเอสนะครับ สวัสดีครับ